นิทานเรื่องหมูเด้งฮิปโปจอมดื้อรั้น การครั้งหนึ่งณริมแม่น้ำสายใหญ่ในป่าลึกมีครอบครัวฮิปโปที่น่ารักอาศัยอยู่พ่อแม่ฮิปโปมีลูกชายตัวน้อยชื่อว่า หมูเด้ง เพราะเขาชอบกระโดดไปมาอย่างร่าเริงแม้จะตัวกลมแต่ก็คล่องแคล่วไม่เหมือนฮิปโปตัวอื่น หมูเด้งเป็นฮิปโปที่มีจินตนาการสูงเขาฝันอยากเป็นนักสำรวจที่เก่งกาจและอยากออกไปค้นหาสิ่งใหม่ๆ แต่มีสิ่งหนึ่งที่หมูเด้งยังต้องเรียนรู้นั่นคือความสำคัญของการฟังคำเตือนจากพ่อแม่ วันหนึ่งหมูเด้งมองเห็นทุ่งดอกไม้สวงสามอยู่ไกลลิบเขาอยากไปดูใกล้ๆจึงถามพ่อแม่ว่าจะไปได้ไหมแม่ฮิปโปส่ายหน้า อย่าไปไกลเกินแม่น้ำนะลูกที่นั่นมีนักล่าที่อันตรายมาก แต่หมูเด้งคิดว่าเขาเก่งพอ ผมไม่เป็นอะไรหรอกครับผมเร็วและว่องไวจะรีบไปดูแล้วรีบกลับ เมื่อถึงตอนบ่ายหมูเด้งแอบออกเดินทางคนเดียวข้ามแม่น้ำและเดินลึกเข้าไปในทุ่งดอกไม้เขารู้สึกตื่นเต้นที่ได้สำรวจแต่ในไม่ช้าก็ได้ยินเสียงคำรามจากพุ่มไม้ด้านหลัง ปรากฏว่าเป็นสิงโตหนุ่มตัวใหญ่กำลังซุ่มมองหมูเด้งตกใจและเริ่มวิ่งหนีแต่เพราะไม่คุ้นเคยกับพื้นที่เขาพลัดหลงเข้าไปในทางตัน โชคดีที่พ่อฮิปโปตามมาทันเขาใช้ร่างใหญ่ปกป้องหมูเด้งจนสิงโตถอยไปหมูเด้งน้ำตาคลอและสัญญากับพ่อแม่ว่าจะไม่ดื้อและฟังคำเตือนอีก ตั้งแต่วันนั้นหมูเด้งเรียนรู้ว่าความกล้าหาญเป็นสิ่งดีแต่ต้องมีความรอบคอบและฟังคำแนะนำจากคนที่รักเราเสมอ ข้อคิดของเรื่อง ความกล้าหาญควรคู่กับความรอบคอบการฟังคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์จะช่วยให้เราไม่ตกอยู่ในอันตรายที่ไม่จำเป็น